ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินจะมาโชว์ผิวใสๆของมินเลยนะคะ วันนี้คือแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าหน้าเนี่ยของมินเนี่ยติดกับเครื่องสำอางได้ดีมากๆเลย แล้วก็ดูผิวหน้าของมินนะคะ กระจ่างใสมากๆเลย จะบอกเคล็ดลับกันค่ะวันนี้นะคะ มินได้ทำโฮมสปาที่บ้านกันค่ะ นี่เครื่องตัวนี้นะคะ เครื่องเล็ก ๆ เครื่องนี้แหละค่ะ ที่ทำให้วันนี้มินแต่งหน้าติดทนนานนะคะ แล้วก็จะมีผิวกระจ่างใสแล้วก็ดูยกกระชับด้วยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Nu Skin Galvanic System ค่ะ และนี่นะคะเขาก็จะมากับกล่องตัวนี้ค่ะ ซึ่งในกล่องนะคะก็จะมีนี่ค่ะ หลอดเจลอยู่ 2 หลอดด้วยกันนะคะ จะมีสีใสค่ะ แล้วก็สีฟ้านั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะมินยังเลือก Power Mask ตัวนี้มาด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ มินจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำสปาผิวของมินค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ มินก็ใช้ Peach Facial Gel ค่ะ หยดลงไปบริเวณใบหน้าของเราค่ะ ใช้คู่กันนะคะกับเครื่อง Galvanic System ค่ะ และเลือกไปที่ 2 นาทีค่ะ จากนั้นค่ะเราก็หมุนไปให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะเป็นการขจัดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนของเราค่ะ และยังช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนและมีสุขภาพดีด้วยนะคะ และเครื่องนี้นะคะก็จะผลักกระแสกัลวานิกที่อยู่ในเครื่องค่ะ จะทำการส่งผ่านกระแสไฟฟ้าไปยังหัวสัมผัสผลักส่วนผสมให้เข้าไปในผิวชั้นในของเราเลยค่ะทำความสะอาดและบำรุงได้อย่างล้ำลึกเลยค่ะ
ต่อไปนะคะทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วมินก็จะขอเติมตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เป็นขั้นตอนของการบำรุงแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Treatment Facial Gel ค่ะ มินจะนวดให้ทั่วใบหน้าก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เน้นเฉพาะจุดค่ะ ยกขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่าหน้าของเราจะได้ดูกระชับขึ้นนะคะ เมื่อทำไปแล้วและรู้สึกว่าหน้าของเราฝืดนะคะ มินก็จะฉีดตัว Nu Skin NA PCA Moisture Mist เข้าไปด้วยค่ะเพื่อที่จะช่วยรักษาระดับความชุ่มชื่นให้คงที่นะคะ และยังลดปัญหาไฟฟ้าสถิตได้ด้วยค่ะ และขั้นตอนนี้เราเลือกทำ3นาทีค่ะ จากนั้นนะคะมินก็จะเลือก Age Lock Power Mask ค่ะ มามาร์กหน้าแล้วก็ใช้ Galvanic System เหมือนเดิมเลยค่ะ นวดวนให้ทั่วทั้งใบหน้าของเราค่ะ หลังจากนั้นก็เน้นเฉพาะจุดค่ะ บริเวณหางตาและใต้ตานะคะ ก็ลากขึ้นไปจนถึงไรผมค่ะ บริเวณคางนะคะ ถ้าเราอยากจะเน้นกราม ก็ลากขึ้นไปถึงกกหูเลยค่ะทำแบบนี้หน้าของเราจะดูยกกระชับขึ้นค่ะ และถ้าใช้ควบคู่กันอย่างต่อเนื่องค่ะ เราจะได้ผิวที่ใสเนียนนุ่มชุ่มชื่น ลดริ้วรอยและที่สำคัญกระชับขึ้นมาเลยค่ะ ส่วนตัวสัมผัสได้ถึงความกระจ่างใสอิ่มน้ำและยกกระชับค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจก็ไปลองตามกันได้เลยค่ะ